ตอนนี้เราอยู่ในมหาวิทยาลัยซิมสเตทนะครับผมใน EP นี้เราจะพาน้องฉีกไก่ลูกชายของแม่กินไก่นั่นเองมาเรียนที่นี่นะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาเลือกหอพักให้กับ ลูกของเรากันนะฮะน้องฉีกไก่ก็มาถึงที่มหาลัยแล้วเรียบร้อย มีทุนอยู่ 4,500 นะครับเราจะอยู่เป็นบ้านเช่าก็ได้หรือจะอยู่เป็นหอพักกับเพื่อนๆก็ได้นะฮะก็มีหอพักแบบว่า15ห้องก็จะหลายคนหน่อยวุ่นวายอันนี้ก็จะ8ห้องนะฮะขนาดเล็กอันนี้ก็9ห้องก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึงหมดหรือยัง โอเคก็จะมีนี่ครับ8ห้องอันนี้ก็14ห้องนะฮะ อยู่ไหนดีนะอยู่แบบหอพักใหญ่ก็ได้เจอเพื่อนเยอะดีแต่อยู่แบบเล็กๆก็อบอุ่นดี15ห้องก็น่าสนใจนะฮะ เอาเลยแล้วกัน let's go
Misku. So. Ju. Lo confotzilo! Potale. <laughs> Squirry not. Mitsu.
ขอกอดหน่อยนะลูก
Oh.
แล้วเจอกันนะครับแม่อย่าร้องไห้เลยนะครับ
Safu.
บ๊ายบายครับแม่แม่
Hello. Oh.
และน้องฉีกไก่ก็ได้ย้ายเข้ามาในหอพักแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งสิ่งแรกที่เราควรทำก็คือการจองห้องนั่นเองนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาเลือกห้องกันดีกว่าเดี๋ยวเราสำรวจนะฮะในหอพักก่อนนะครับโอ้โหเปิดไฟก่อนมี15ห้องนะฮะทุกคน2ชั้นด้วยกันครับ โอ้ยเลือกห้องไหนได้มั่งเดียเหมือนจะได้ทุกห้องนะ จะอยู่เดี่ยวๆก็จะเป็นอันนี้นะครับเดินชั้น2ขึ้นมา ชั้น1ก็สะดวกดีนะฮะไม่ต้องเดินขึ้นบันได อยู่ชั้นไหนดีนะ ชั้น2แล้วกันครับผมเจอห้องที่จะให้น้องเราจองแล้วห้องนี้ครับเดี๋ยวจะจองไม่ทันนะฮะโอเคจองเลยจ้าแล้วก็ล็อกประตูไว้ด้วยนะ ป้องกันคนมารบกวนนะฮะเดี๋ยวผมดูปณิธานของลูกเราสิ อยากเป็นหัวหน้าหน่วยข่าวกรองซิมน่า คือเราเข้ามหาลัยแล้วเดี๋ยวนะคอมอยู่ด้านล่างปะ เราจะเลือกวิชาเอกให้กับน้องนะครับ มา วิทยาลัยแผนกระบุวิชาเอกก่อนนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าเราจะเรียนอะไรนะอยากเป็นหน่วยข่าวกรองเหรอต้องทำ อาชีพหน่วยข่าวกรองแล้วเรียนเอกอะไรล่ะจ๊ะนี่ปะ รัฐศาสตร์เหรอนี่ไง สามารถประกอบอาชีพเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองได้นะฮะอันนี้คณิต เศรษฐศาสตร์ก็ได้เช่นเดียวกัน นะดูที่มีโลโก้ นะคนใส่หมวกนะครับอันนี้ก็ได้ในจิตวิทยาเอ้ยผมอยากเรียนอยู่นะ จิตวิทยาก็ไปประกอบอาชีพได้หลายอย่างเลยนะฮะ จัดเลยป่ะจิตวิทยาแล้วกัน let's go มา ไปเรียน4 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นนะจ๊ะเฮ้ยเหมือนมีเพื่อนเข้ามาอยู่ในหอพักแล้วนะครับเดี๋ยวขอ ทำความรู้จักกับเพื่อนก่อนนะ เฮ้ยสวัสดีนายชื่ออะไรอ่ะฟินิกซ์เหรอเราชื่อน้องฉี่ไก่นะยินดีที่รู้จักนะวันนี้เราย้ายเข้ามาปีหนึ่งอ่ะในหอพักปีแรกเลยนะนี่เอา คุยกันไม่รู้เรื่องละจะชวนกินเบียร์ก็ไม่กินเฮ้ยจะบ้าเหรอคนนี้ชื่ออะไรอ่ะอโนชาสวัสดีจ้าขอคุยด้วยหน่อยนะ สวัสดีผมชื่อน้องฉี่ไก่ผมเพิ่งเข้าย้ายเข้ามาในหอพักแห่งนี้นายก็เหมือนกันสินะ นะครับผมเพื่อนๆก็ ต่างกันเข้ามาจองห้องนะฮะดูซิว่ามีใครจองแล้วบ้างนอกจากเรา ทยอยกันมาวิ แม่สาวพังคนนี้ห้องไหนอะห้องนี้เหรอโอเคตรงข้ามกับเราห้องเราอยู่นี่นะครับ แล้วก็อ้าวไอ้หนุ่มคนนี้ จองห้องข้างเราตรงข้ามนะครับ ที่เราพูดเมื่อกี้ปะ วิลลี่เฮ้ยนี่ไงเพื่อนตรงข้ามห้องเราจริงๆด้วยฮะ ชื่ออะไรนะอโนชาโอ้ยคุยกันรู้เรื่องนะคนนี้เดี๋ยวขอถามหน่อยนะฮะว่าชวนตั้งกลุ่มเลยไหมเข้าแก๊งกันเลยล่ะเพื่อสนุกสนานเพื่อเที่ยวเล่น กลุ่มเที่ยวเลยแล้วกัน เราจะต้องสนิทกันนะนายปี1ไปถึงปี5อ่ะเรียน5 ปีเหรอเรียน4 ปีพอ มาขอตั้งกลุ่มหน่อยแล้วกัน อ๋อ อันนี้คือเล่นกันเลยเหรออ้าว นึกว่าจะตั้งกลุ่มแก๊งแบบกลุ่มไลน์ไว้ก่อน งั้นก็หาอะไรเล่นกันดีกว่า ยังไม่ไปเรียนนะครับก็เล่นกันก่อนมาเล่นคิกกี้แบ็กกันเพื่อชวนเพื่อนคนอื่นเล่นด้วยในหอพัก นะฮะกระชับมิตรความสัมพันธ์ในวันแรก เดี๋ยวดูซิว่าน้องเราหิวคงหิวข้าวไหมเดี๋ยวขอเล่นกับเพื่อนก่อนแล้วกันนะฮะสนุกป่ะอันนี้เฮ้ยเล่นกันมากเนี่ยมีคนมาเล่นด้วยป่ะเล่นต่อเล่นต่อดิ เดี๋ยวชวนโอ้โหเขาเอาหนังสือเขาเป็นเด็กเรียนกันมา เดี๋ยวชวนให้เขาร่วมมาเล่นด้วยกันเร็ว น้องสาวพังเราจะได้รู้จักกันหุ้ย จีบได้เว้ยวันแรกก็เลยเหรอตั้งใจเรียนกันไปลูก มาชวนกันเล่นชวนกันเล่น เดี๋ยวนะเอาผมปวดอึ <laughs> ขอเข้าน้ำก่อนนะมันมีเครื่องเล่นเกมอ่ะ เดี๋ยวขอเข้าน้ำก่อน โอ้ย มาเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนเลยครับ เมนูเช้านี้เป็นแพนเค้กสินะ คุณป้าที่ทำอาหารให้เรากินในหอพักอาหารมื้อแรกที่หอพักในชีวิตมหาลัยก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย จะว่าไปก็ คิดถึงคุณแม่และคุณพ่อจังเลยนะ คุณพ่อครับ สักวัน ผมจะฟื้นคืนชีพคุณพ่อมาให้ได้ คุณพ่อรอผมด้วยนะครับ ได้เลยลูก <laughs> เฮ้ยเสียงใครเอาคุณพ่อเหรอ ขอกินก่อนนะฮะเหมือนว่าจะอิ่มแล้วมาเล่นเกมกันดีกว่าเพิ่มเสริมสร้างความสนุกสนานนะฮะเอามีเรียนเอาได้เวลาไปเรียนแล้วฮะตั้งใจเรียนนะน้องไว้เจอกันตอนเย็นนะ วิชาแรกนะครับ ครั้งแรกในชีวิตการเรียนมหาวิทยาลัย นะลูกเรา สู้ๆนะลูกแล้วเจอกันตอนเย็นนี่ก็เป็นบรรยากาศในหอพักนะครับช่วงที่ลูกชายเราไปเรียน นะครับผมมหาลัยนะฮะ เอกจิตวิทยานะครับวิแม่สาวคนนี้น่ารักน่ารัก จีบให้น้องฉีกไหม นะฮะ บรรยากาศภายในหอพักก็ประมาณนี้นะครับเหมือนเพื่อนๆจะทยอยกันเข้ามาจองห้องแล้วเรียบร้อยนะหอพักนี้มี15ห้องนะฮะก็ต้องมี15คนอยู่ในหอพักนี้ด้วยกัน นะครับระหว่างนี้ก็ รอลูกชายเรากลับมาจากการเรียนนะครับนี่ ความมีชีวิตชีวาในห้องอโนชาต้องเป็นเพื่อนเรานะจำไว้นะนายห้องอยู่ตรงข้ามกันมีอะไรก็ รอกันบนกันบ้านได้ด้วยนะฮะ วันนี้น้องฉีกพบกับศาสตราจารย์อรพันธ์ศาสตราจารย์เคแทนนะฮะกลับมาแล้วนะครับลูกชายเรา อยากจะจีบน้องสาวคนนั้นจังเลยอ่ะ อุ้ยจีบได้ด้วยมันมีความดึงดูดกัน ขอจีบหน่อยได้ไหม ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลย ไม่รู้เขาจะเล่นด้วยหรือเปล่านะเป็นการเจอกันเจอกันครั้งแรกก็จีบเลยไม่คุยกันก่อนเหรอ สวัสดีครับคุณชื่ออะไรอ่ะออทัมผมชื่อฉีกนะครับคุณแม่ชื่ออีทนะฮะอุ้ย ไม่หวานเสน่ห์ เดี๋ยวขอจีบต่อแล้วกัน เฮ้ยทำไมไม่ชอบเหรอ สาวเขาเล่นด้วยนะ จะได้มีแฟนนะครับลูกเราไม่เคยแบบว่าจีบสาวเลยนี่หว่า เหรอเฮ้ยแต่ว่าเรามี น้องเบสอยู่นี่หว่าแต่น้องเบสไม่ได้ตามมาเรียนด้วยนี่นา มาจีบสาวใหม่ซะแล้วเรา ขอโทษด้วยนะความห่างไกลที่ทำให้ใจเราห่างกันน่ะ เดี๋ยวผมต้องเอาน้องเบสย้ายเข้ามหาลัยเหมือนกันครับแต่ว่าคงเอาไปหย่อนที่หออื่นนะฮะให้น้องเขาเป็น NPC อยู่ในละแวกนะครับในมอเราแล้วกัน เดี๋ยวไปเจอกันนะน้องออทัมพักอยู่ห้องไหนชั้นไหนเนี่ย เดี๋ยวพี่ขอทำการบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขอดู ห้องน้องออทัมนะครับเหมือนจะจองกันครบหมดแล้วนะครับเพื่อนๆที่มาอยู่ในนี้น้องเขาจะเดินเข้าห้อง เฮ้ยทำไมเดินกลับมาไกลเนี่ย ห้องนี้เหรอ อ๋อห้องน้องเขาอยู่นี่ครับระหว่างนี้ลูกเราก็นั่งทำการบ้านอย่างใจจดใจจ่อนะครับเป็นยังไงบ้างลูก ฮะในวันแรกคืนแรกในรั้วมหาวิทยาลัย คงจะเหนื่อยหนักมากน่าดูสินะ พ่อก็เฝ้ามองเองอยู่เหมือนกันนั่นแหละผมจะตั้งใจเรียนครับคุณพ่อเพื่อที่จะกลับไปดูแลแม่และพ่อได้ยังไงล่ะผมพูดกับใครวะตอนเนี้ย <laughs> ทำเสร็จแล้วเหรอ เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับการบ้านเก่งมากน้องฉีกหิวข้าวหรือเปล่า ดูซิว่าคุณป้าทำอะไรกินอุ้ยมันจะเป็นแม็กกับชีสอุ้ยสาวๆมานั่งกินกันเต็มเลย ไปเลยลูกเฮ้ยกินข้าวก่อนนี่มานั่งทำไมไม่ชอบน้องคนนี้เหรอเพื่อนๆเรานั่งด้วยได้ไหมอะ อุ้ยน้องเสื้อเขียวก็น่ารักนะเนี่ย โอ้ยทำไมเราหลายใจขนาดนี้อุ้ยน้องเสื้อชมพูก็น่ารัก มานั่งกินคนเดียวว่ะน้องฉีกเป็น introvert เหมือนเราเลย เฮ้ยคุณป้าเขาขำอะไรวะแอบใส่ยาลงไปในอาหารหรือเปล่าเนี่ยอย่านะเว้ยโอ้ชีกไม่เอาแล้วลูก ไปเรียกสาวชุดชมพูมานั่งคุยด้วยไหม เดี๋ยวนั่งกินข้าวก่อนแล้วกันครับจะได้ขึ้นนอน ขอบคุณนะป้าเมื่อบ่ายจะเล่นเกมแต่ว่าต้องไปเรียนก่อนได้เวลาเล่นเกมแล้วการบ้านก็เสร็จแล้วอุ๊ย สาวมาทักเหรอ เฮ้ยเนื้อหอมเหมือนกันนะเนี่ยลูกชายเราอยู่ดีก็มีสาวมาชวนคุยด้วยอ่ะเหมือนมาเชียร์ว่าเราเล่นเกมเก่งอะไรประมาณนั้นอุ้ยหัวใจขึ้นหัวน้องคนนั้นว่ะ เราเป็นหนุ่มหล่อคนเดียวในหอพักนี้เหรอเนี่ยว้าวว้าวว้าวหรือเขาจะไม่ได้มาจีบลูกชายเราเขาจะมาเล่นต่อเราหรือเปล่าเนี่ยมันมี2เครื่องนะน้องสาว นี่ไงอ้าวโดนแย่งแล้ว เล่นต่อใช่ไหม เดี๋ยวลองจีบเล่นๆดิเฮ้ยอุ้ยคุยกันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยจีบได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองผิวปากดูนะฮะเฮ้ยไอ้หนุ่ม กำพลถอยไปดิฉันจะจีบน้องคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ ไม่รู้จักชื่อเลยอิสรา ชื่นชมดิชมเชยเฮ้ยคุณน่ารักมากเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวน้องคนนั้นที่เราจีบอยู่ไหนเนี่ยจีบมั่วหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวห้องไหนนะ ห้องนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูซิว่าน้องเขาอยู่ใน อยู่ในห้องหรือเปล่า เฮ้ยมัน5 ทุ่มแล้วว่าเราไปรบกวนเขาไหมเนี่ยเอาอยู่ในห้องเหรอน้อง สวัสดีจ้าขอโทษที่เข้ามาหาถึงห้องเลยนะเฮ้ยแต่เหมือนน้องชีกเหมือน <laughs> ไม่ชอบเลยอะ ไม่ดีนะผู้ชายมาเข้าห้องผู้หญิงอย่างนี้ได้ไงเนี่ยจะบ้าเหรอถามว่าคุณกลัวอะไรในชีวิตคุณเนี่ย ไม่ทราบว่าคุณกลัวอะไรในชีวิตนะฮะความกลัวของฉันคือการป่วยอะ แต่ผมกลัวคุณไม่รักอะเฮ้ย เสี่ยวจัดความปรารถนาของคุณคืออะไรครับขอถามหน่อยนะความปรารถนาของฉันก็คือได้คะแนนทักษะน่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมสอนคุณเองไม่ว่าคุณจะ อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรมาเรียนรู้หัวใจกันไหมล่ะ ไปดีกว่ามันเที่ยงคืนแล้วเนี่ยพรุ่งนี้เราเรียนกี่โมงนะเรียน4 โมงเดี๋ยวอาบน้ำก่อนละกันนะครับอาบน้ำจะได้สดชื่นสดชื่นนะลูกนอนคืนแรกในรั้วมหาวิทยาลัยนะฮะ ก็สามารถปรับตัวได้ดีนะลูกชายเราเห็นแค่นี้แม่อีทก็น่าจะอุ่นใจแล้วล่ะสดชื่นจังเลยครับทุกคนเป็นยังไงบ้างที่ ได้เห็นผมมาอยู่มหาลัยแล้วอะเสียงเอ็งเป็นไรมะ <laughs> ลูกแม่อีทนี่มันรักความสะอาดจริงๆลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆฮะเหมือนจะปวดอึนี่ลูกเข้าน้ำก่อนปะ แต่เมื่อกี้เหมือนน้องอยากจะไปนั่งดูทีวีนะครับทีวีอยู่ชั้นล่างเหรอ อ๋อชั้นล่างนี่หว่าเพื่อนๆเขายังไม่นอนแต่ว่าโอ้โหเขาจับกลุ่มอ่านหนังสือกันวะงั้น ขอบายขอนอนก่อนนะ ห้องแล้วอยู่ไหนวะห้องอยู่นี่นะฮะเฮ้ยผมยังไม่ได้แต่งห้องเลยนะเนี่ย โอเค งั้นขอเปลี่ยนผ้าปูที่นอนหน่อยนะฮะผ้าห่มนะครับสีเอาสีน้ำเงินแล้วกันส่วนโต๊ะเปลี่ยนสีได้ปะ สีขาวปะอันนี้ก็ขอสีเขียวๆนะครับไว้ทำการบ้านเนาะ เดี๋ยวมีเงินเพิ่มค่อยซื้อคอมให้นะเดี๋ยวค่อยไปทำพาร์ทไทม์นะฮะ บีมขอตกแต่งพวกสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมภายใน ห้องก่อนนะครับผมนี่จะได้น่าอยู่ยิ่งขึ้นสภาพแวดล้อมดีขึ้นนะฮะ289ว้าวเนี่ยติดรูปไว้ โอเค ตู้เสื้อผ้าไหมลูก เดี๋ยวพี่ซื้อให้ นะฮะตู้เสื้อผ้า นี่มันถูกสุดไงแล้วมันก็ดีด้วยเนาะ งั้นเดี๋ยวเอาพวกกระถางต้นไม้ไว้อย่างนี้แล้วกันในคืนนี้ก็ นะครับให้น้องฉีกไก่ลูกชายของแม่อีทพักผ่อนหย่อนใจก่อนนะครับในคืนแรกในรั้วมหาวิทยาลัยเนาะ ก็ ทำได้ดีมากลูก นะ เดี๋ยวเราไป ชมในฝั่งของแม่อีทนะครับว่าความเป็นอยู่ของแม่อีทเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ ไปเจอแม่อีทกันเลยฮะ ตัดภาพมาที่แม่อีทนะครับผมก็ในเมืองที่แม่อีทอยู่ตอนนี้ก็เป็นฤดูหนาวแล้วเรียบร้อยนะหิมะโปรยปลายพายุหิมะมันยังไม่หายไม่คลายไปเลยและตอนนี้แม่อีทน้องกินไก่ของเรา อยู่เพียงลำพังนะครับเพราะว่า น้องฉี่ไก่ไปเรียนมหาลัยแล้วเนาะก็ไม่ต้องเป็นห่วงแม่อีทนะครับเราก็จะตัดภาพไปมาไปมาอย่างนี้ให้ ได้มารับชมกันนะครับสำหรับใครที่คิดถึงแม่อีทนะจ๊ะ นะครับก็ เหงาเหงากันเลย ลูกก็นะ ได้ดิบได้ดีแล้วนะครับยัง <laughs> ก็เป็นการ ก้าวแรกนะในการที่ไปเรียนมหาลัยนะครับ แม่อีท ไม่ได้สัมผัสรั้วมหาวิทยาลัยนะครับก็จะดีใจกับลูกมากๆนะครับ ใครที่ติดตามน้องกินไก่มาตั้งแต่แรกๆก็จะเห็นได้ว่าความลำบากของน้องอีทนั้น เป็นอย่างไรบ้างนะครับไม่ได้เรียนมหาลัยนะน้องอีทเนี่ย แต่ส่งลูกเรียนได้นะก็ สาวคนนี้เก่งและแกร่งมากๆเลยนะครับก็เอาเป็นเยี่ยงอย่างกันได้นะ และตอนนี้สามีของเธอก็ได้เสียชีวิตไปแล้วกับเหตุการณ์ไฟไหม้ใน EP ก่อนหน้านั้นในตอนนี้เธอเลยเป็นหญิงแกร่งสุดๆนะ เราคาดหวังไว้ว่า น้องฉีไก่ลูกชายของแม่อีทนะครับจะพาคุณพ่อกลับมาให้ได้นะจ๊ะ โอเค กลับมาที่มุมเดิมๆนะครับ คิดถึงคนที่จากไป นะฮะคิดถึงคนที่ นะไปเรียนต่างจังหวัด นะครับผมลูกชายน้อง เหงาเหงาก็เลยเรานะ น้องอีก็อยู่กับบีมนะครับเหงาสองคนเราอะนะไม่ต้องห่วงนะฮะแต่เรายังมีเพื่อนๆ นะครับคนดูที่คอยอยู่ข้างๆบีมและอยู่ข้างๆแม่อีของเรานะจ๊ะอย่าทิ้งกันไปไหนนะครับ ว้า อิ่มแล้วล้างจานเลยน้อง นะครับก็อยู่ได้ไม่อะไรมากอาจจะมีเหงาบ้างนิดนึงเนาะ แต่ก็ อยู่คนเดียวเก่งแล้วนะครับ แล้วก็อยู่บ้านคิดถึง วันเก่าๆนะเปิดดูรูปเห็นรูปอะไรแบบนี้เนาะ ก็คิดถึงครับคิดถึง นะฮะ โอเค วันนี้ก็ปล่อยให้แม่อีทนอนหลับพักผ่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับเช้าแล้ว เดี๋ยววันนี้ให้แม่อีทอาบน้ำเต็มตัวนะครับไป บริหารร้านอาหารกันดีกว่า นะครับก็ยังดีที่ไปเจอเพื่อนร่วมงานไปเจอพวกลูกน้องน่ารักน่ารักนะครับที่ทำงานที่ร้านอาหารเดินทางด้วยรถคู่ใจนะฮะคุณแม่อีทเล่นกีตาร์อยู่ข้างบนวะ เดินทางด้วยรถคู่ใจครับเหมือนเดิมฮะ ที่ downtown แล้วก็ ที่ไหนนะ Les Swemas Diner นะครับ Let's go กลับมาเจอกันอีกแล้วที่ร้านอาหารของน้องกินไก่ของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นแม่คนหรือจะแก่แค่ไหนเราจะเรียกน้องว่า น้องกินไก่ของเรานะจ๊ะ EP ที่แล้วเหมือนพนักงานไม่ได้เก็บจานนะฮะต้องจัดการและเดี๋ยวเรียกพนักงานมาก่อนพนักงานมาเก็บจานด้วยเก็บยังโอเคเพราะว่าร้านกำลังจะเปิดแล้วไง นะฮะเดี๋ยวโดนลูกค้าด่านะครับ น้องคนนี้เป็นกุ๊กอยู่ใช่ไหม น้องผู้หญิงคราวก่อนนี่ ลาออกไปแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะพนักงานไม่มี เดี๋ยวพนักงานไม่มีนี่หว่าเดี๋ยว งั้นเราเป็นก่อนพนักงานต้อนรับครับ สักครู่นะสักครู่นะเฮ้ยงั้นวันนี้ผมต้องจ้าง พนักงานใหม่ว่ะเดี๋ยวเราต้องเป็นพนักงานต้อนรับเองนะครับเป็นการ นะฮะพาไปนั่งที่โต๊ะ นะครับหาโต๊ะให้เฮ้ยดาวลบเลยเอ้าไอคนนี้ คนตรวจเหรอ ชิปละ เฮ้ยโดนดาวลบเลยสักครู่นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้เหลือแต่ชายหนุ่มนะฮะ น้องเด็กเสิร์ฟน้องบริกร ฮะแล้วก็น้องกุ๊กนะครับเอาคนรับออเดอร์มีทั้งสองคนแต่ว่าพนักงานต้อนรับไม่มีเดี๋ยวแป๊บนึงนะโทรศัพท์ธุรกิจ จ้างพนักงานแป๊บ อันนี้ ต้องการเงินเดือน20ผู้จัดการอาวุโสพนักงานบริการบ้านพักคนชราเฮ้ยน่าสนใจนะคนนี้แต่เงินเดือน ยงยุทธต้องการอยู่ที่54ได้อยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วอันนี้แพทย์เวชนะฮะเด็กถือถุงไม้กอล์ฟสมศรีแต่ ผมอยากได้ ผู้หญิงว่ะคนนี้มี รางวัลการขายสีทองอุ้ยเหมาะเหม่งมากใช่คนเดิมป่าวะสมศรีเนี่ยไม่รู้ว่าผมเอาน้องก่อนแล้วกัน มาลูกมา มาเลยมาเลยผมเรียกน้องสมศรีมาก่อน เร็วขณะนี้ลูกค้ายังนั่งกินอยู่ยังทันพนักงานต้อนรับ ใช่น้องคนนี้ป่ะ อุ๊ย พี่บีบีก็พี่พรทิพย์โอ้ย มาสวีทกันให้เห็นอีกคนไม่มีคู่แบบเราก็ อิจฉาว่ะนะใครรู้จักพี่สองคนนี้ก็คือน่าจะ ติดตามบีมมาอย่างเก่าแก่นะครับ คนที่ตามไลฟ์มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะจ๊ะรู้จักพี่สองคนนี้นะครับมาสมศรีมาแล้ว พี่สมศรีเอา มอบหมายงานเดี๋ยวนะบริหารมอบหมายงานเป็นพนักงานต้อนรับครับ แป๊บหนึ่งนะ ลูกค้าแป๊บนึงเดี๋ยวมอบหมายงานใหม่น้องก่อน มันดูทีวีเฉยเลยไปไปเลยลูกค้ารออยู่ลูกค้ารออยู่ไป โอ้วุ่นวายจัดแป๊บหนึ่งนะเอ้า ไม่ทันแล้วเหรอ โอเค ขายได้แล้วครับ ไปดูการทำงานของน้องวันแรกนะเหมือนไม่เต็มใจทำงานวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขึ้นเงินเดือนให้ลูกค้ามาแล้วดูสิอุ้ยไอ้หนุ่มคนนี้หล่อจีบเปล่าสมศรีสมศรีจัดการเลยดูซิว่าที่ไหนว่างว่างเต็มร้านเลยว่างหมดเนี่ย แป๊บนึงนะคะลูกค้า โทรหาใครก่อนวะเนี่ยก็เดินมาเลยอุ้ยลูกค้ามาเยอะละขอดู skill ในการทำงานของน้องสมศรีในวันแรกก่อนฮะเราต้องเช็คด้วยนะครับรับพนักงานมาใหม่เราก็ต้อง คอยดูนะฮะ ได้ไหมลูกไปพาไปนั่งที่เลย ดีลกันเรียบร้อยพาไปอยากนั่งโต๊ะไหนโต๊ะนี้เลยค่ะ โต๊ะเดิมกับที่คนนั้นนั่งไปเมื่อกี้ พี่ผู้หญิงคนนี้นั่งไหนจ๊ะตามไปเลยพี่ โต๊ะนี้เลยจ้า โอเคเก่งมากน้องพนักงานมารับออเดอร์ด้วยลูกโอเคครับใน part ชีวิตของแม่กินไก่ก็ทำงานนะครับ ทำงานไป นะครับผมก็อยู่ได้ ชิวๆนะ อย่างน้อยก็ได้เจอผู้คนนะครับไม่เหงามากสักเท่าไหร่ นะครับผมมีแค่แอบคิดถึง คุณพ่อบุญช่วยแล้วก็คิดถึงลูกนะครับแค่นั้นแหละเนาะ เฮ้ย มันทำข้าวหกใส่ลูกค้าเห็นจ่าๆเลยเมื่อกี้โอ้โห เมื่อกี้กล้องเราอยู่ข้างนอกไง แล้วผมเห็นพอดีว่าเอ้ยอะไรเขียวๆไปเอาอันใหม่มาให้เดี๋ยวนี้เลยนะคือพนักงานมันซ้ำซ้อนกันนะเดี๋ยวนะ ใช่ปะ พนักงานซ้ำซ้อนกันเนี่ยโทบี้กับ ไอการเนี่ยมัน โหเดี๋ยวนะ แล้วผมจะยกเลิกพนักงานไอการได้ไงเนี่ยเดี๋ยวสักครู่ไปเสิร์ฟใหม่เลยน้อง โห อย่าทำหกล่ะ โอ้ยทำไม่ด้วยอันนี้มันอยู่ที่เชฟแล้ว ไม่ได้การแล้ว ผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยว่ะไล่ออกดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหว ขอไล่ออก นายด้วย ไล่ออกไป ขอโทษนะ แต่มันจำเป็นว่ะ จำเป็น ขอโทษด้วยกัน เหลือพนักงานต้อนรับกุ๊กกุ๊กเป็นน้องพรทิพย์เหมือนเดิมนะฮะส่วนคริสโตเฟอร์ก็ยังเป็นกุ๊กคริสโตเฟอร์กุ๊กสองคนเลยโอ้ยแม่มดมาวะคริสโตเฟอร์กับพรทิพย์ไม่มาวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเช็ค พนักงาน ผู้จัดการอาวุโสนี่ผู้หญิงคนนี้ พนักงานบริการมาพักยงยุทธ แพทย์ผู้บริหาร ยงยุทธนี่เอามาเป็นเด็กเสิร์ฟดีไหมเขาน่าจะรักในงานบริการอะ แต่เด็กเสิร์ฟคนมีเยอะถูกแล้ว กุ๊กเรามีแล้วพนักงานต้อนรับมีแล้ว เดี๋ยวเอาไอ้คนที่เป็นกุ๊กผู้ชาย สำรองไว้หรอแบบเผื่อวันไหนลางานกันแต่วันนี้กุ๊กลางาน2คนเลย โอเคเดี๋ยวผมจ้างไว้ก่อนนะฮะอันนี้พนักงานใช่ไหมพาดี้ไม่รู้คนเดิมอ่ะเนาะ งั้นเอาคนนี้มาด้วย3คนเลยเผื่อให้มันเป็นผู้จัดการนะฮะ โอเค ฉะนั้นเดี๋ยวผมให้พนักงานกลับบ้านนะ แม่มดมันทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่น้องฉีกกันนะฮะ โอ้ยตื่นแล้วเช้าวันที่2ของในรั้วมหาวิทยาลัยเก็บ ที่นอนด้วยดีมากลูก เฮ้ยอย่างนี้ค่อย ภูมิใจกับลูกชายเรานะฮะก็เช้าหรือยังเนี่ย เฮ้ยเหมือนยังไม่เช้าทำไมตื่นเร็วอะลูก นอนเต็มอิ่มแล้วเซสดชื่นเลยหน้าตาสดใสเลยนะเรา เดี๋ยวขอเช็คภายนอกหอนะฮะ เฮ้ยเพื่อนก็ตื่นแล้วไอ้นี่อโนชา เพิ่งเข้านอนหรือว่ายังไงเนี่ย แต่มันดูมืดมากเลยนะกี่โมง6 โมงเช้าโอ้จะดูมืด ตื่นแล้วเรียบร้อย โอเคเพื่อนๆโอ้ย ได้นอนกันยังเนี่ยพวกนายเนี่ย อุ้ย ออทัม เฮ้ยสวัสดีจ้า อรุณสวัสดิ์จ้าออทัมเป็นไงบ้างเช้านี้กินไข่ดาวไหมเดี๋ยวผมทอดให้เฮ้ย เดี๋ยวให้ป้าเขาทำให้ก่อนเดี๋ยวทำไฟไหม้อีกเราอะโอ้ยเขาไม่คุยด้วย พอดีว่าฉันจะอ่านหนังสืออะเมื่อคืนเธอก็ถามฉันแล้วนี่ว่าทักษะฉันอยากได้อะไร ฮะฉันอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมอะ ฉันไม่ชอบไข่ดาว อกหักซะมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมทำไข่เจียวให้คุณกินก็ได้ พอดีว่าไข่เจียวฉัน ก็พอกินได้นะแต่อย่าอมน้ำมันมากแล้วกันเขาอ่านหนังสืออยู่ไปชวนเขาคุย ไม่มีคู่ไปลอยกระทงเลย สำหรับเพื่อนๆที่ไปลอยกระทงในค่ำคืนนี้ก็ ฝากลอยให้บีมด้วยนะครับผม <laughs> สำหรับใครที่ไม่มีคู่ไปลอยกระทงแบบเราหรือว่าไม่อินกับลอยกระทงแบบเราก็มาเจอกันในไลฟ์คืนนี้นะจ๊ะ 2 ทุ่มนะครับเจอกัน นะครับผมทั้งต่อทั้ง YouTube นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะคนที่ไม่มีคู่ลอยกระทงมาเจอกันในไลฟ์ 2 ทุ่มคืนนี้นะครับบ๊ายบายเศร้าจ้า